สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับหมูอ้วนพระนคร ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะฮะนะ ปูนปูนนะครับนะ วันนี้เราก็ วัน วันหยุดอะนะครับ วันนี้น่าเขาเรียกอะไรนะ วันพืชนะครับ วันเป็นวันพืชมงคลนะ บางส่วนหยุดนะครับ บางส่วนไม่หยุด เดี๋ยวนี้หมูอ้วนพามา ดูในโรงแต่งนะฮะนะ แต่ก่อนอื่นเลย นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย พี่ชายสวัสดีครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอ ไปถ่ายละครแป๊บนึง ไม่ไหวละสวัสดีครับบอล ไง โอ้ เรียบร้อยครับ หมูอ้วนออกมาแล้ว เดี๋ยว จะพาไปดูอย่างนี้ครับ ถามว่าวันนี้ มีรถแต่งไหมในวันหยุดนะ วันนี้ในวันหยุดก็เป็นอาจจะเป็นวันวันหยุดของบางบางบางส่วนนะ บางบาง สำนักงานนะครับนะ แต่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะฮะนะ หรือที่หมูอ้วนเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยได้หยุดนะฮะนะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนว่าเฮ้ย หนึ่งวันเนี่ยรถของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนะฮะนะ ทำอะไรกันบ้างนะครับนะที่ต้องบอกว่ารถที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะรถที่เห็นอยู่ตอนนี้นะเนี่ย ด้านหลังของหมูอ้วนเนี่ยนะครับเป็นรถที่ผลอนุมัติเนี่ยผ่านออกมาแล้วนะไม่ว่าจะผลอนุมัติผ่านแล้วซื้อสดนะครับนะซื้อสดหรือจ่ายไฟแนนซ์นะครับนะก็เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับในการตกแต่งหรือไม่ว่าจะเป็นขั้นตอน พี ดี ไอ เนี่ยนะขั้นตอน พี ดี ไอ คือขั้นตอนการติดอุปกรณ์พื้นฐานนะครับนะมาดูกันนะครับปะ นี่ นะครับก็ คันแรกครับเป็นไทเทเนียมนะคันนี้เอ้ยเออเป็นแพลตินัมนะครับนะเป็นแพลตินัมสี่คูณสี่นะครับนะใส่ล้อใส่ยางใส่เบรก บันไดไฟฟ้าต้องบอกอย่างนี้นะครับนะในแนวการแต่งเนี่ยนะครับหมูอ้วนพามาดูเนี่ยนะฮะให้ให้เห็นเป็นแนวทางนะครับนะให้เห็นเป็นแนวทางนะครับว่าเอ้ย ตอนนี้แนวการแต่งเนี่ย ไปในทิศทางไหนนะครับนะก็จะทำเป็น เป็นการเดินพาชมโชว์รูมนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นคลิปเต็มๆนะครับต่อคันเนี่ยนะครับเดี๋ยวหมูอ้วนจะทยอยถ่ายแล้วก็ลงให้นะฮะนะสำหรับคันนี้แพลตินัมครับราคาตัวรถก็เบาๆฮะสองล้านสองนะครับนะ อ่าชุดแต่งภายนอกเนี่ย ชุดแต่งภายนอกก็อย่างที่บอกครับล้อยางเบรก นะครับนะล้อยางเบรกแล้วก็เพิ่มเติมความพรีเมียมเข้าไปอีกนะเพิ่มเติมความพรีเมียมเข้าไปด้วยอะไรฮะด้วยชุดแต่งแล้วก็บันไดข้างไฟฟ้านะครับนะบันไดข้างไฟฟ้าคือตัวนี้นี่ นี่เนี่ยคือบันไดข้างไฟฟ้านะครับเวลาเปิดประตูบันไดเขาจะสไลด์ลงนะครับสไลด์ลงมารับนะ พอสไลด์ลงมารับเสร็จปุ๊บ รับน้ำหนักได้เยอะไหมหมูอ้วนมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายโอ้โห มีหลายคำถามเข้ามาเยอะมากๆนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่า บันไดไฟฟ้าตัวนี้นะครับนะคือเอาง่ายๆแนะนำแล้วกันนะครับนะไม่อยากให้ใช้ไม่อยากให้ลงไปใน อ่า ไม่อยากให้ขับลงลุยน้ำนะอ่ะถ้าแต่งทรงเนี้ยผมจะไม่แนะนำให้ลุยน้ำนะเออไม่แนะนำให้ลุยน้ำนะฮะนะแต่ถ้า เป็นบันไดเดิมลุยน้ำได้เลยนะครับลุยน้ำได้ระยะเนี่ยหลายคนถามว่าเฮ้ยบันไดเออหรือตัวรถเนี่ยลุยน้ำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมให้เพื่อนๆสังเกตแค่ระดับไฟหน้านะครับแค่ระดับไฟหน้าเท่านั้นเท่านั้นพอนะ เอออ่ะพามาดูกันต่อนะครับนะแพลตินัมผมพามาดูนี่คือท็อปสุดเลยนะนี่ นะนี่คือท็อปสุดของรถเลยนะครับนะ นี่คือท็อปสุดแล้วภายในภายนงภายในเดี๋ยวผมมาลง detail ให้นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันเนี้ยหมูอ้วนถ่ายมาเป็นถ่ายเป็น vlog นะครับนะถ่ายเป็นคลิปที่ พาเดินดูรถพาเดินตรวจรถนะครับ รถที่เห็นในวันนี้นะครับนะ แล้วถ้าเพื่อนๆมาเปิดดู อาจต้องบอกว่ามาเปิดดูอาจจะส่งมอบไปแล้วนะอาจจะส่งมอบไปแล้วก็ได้นะครับนะนะ เอเวอเรสต์นะเอเวอเรสต์แพลตินัมดูไปแล้วนี่สี่ประตูบ้างนะครับ เนี่ยสี่ประตูก็มีนะครับสี่ประตูทำหน้า Raptor นะครับแปลงชุดแต่งเป็น Raptor นะ จากหน้าเดิมอ้าวหน้าเดิมไม่มีเลย นะหน้าเดิมถอดหมดแล้วนะครับใส่ Raptor ทั้งคู่เลยนะสองคันนี้ใส่ Raptor ทั้งคู่แนวการแต่งคันนี้เสร็จแล้ว นะ เอ็กซ์ แอล เอส แต่งได้สปอร์ต แต่งได้นะครับนะคือต้องบอกว่า หน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆครับ แต่งได้ทุกรุ่นตั้งแต่กระบะไปจนถึงเอเวอเรสต์เลยนะครับนะ ผมเอามาให้ดูแบบนี้นะครับนะเอามาอัปเดตนี่คือการทำงานจริงๆของเรานะ แล้วหมูอ้วนจะพยายามทำแบบนี้ทุกๆวันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะนะ เออเดี๋ยวหมูอ้วนจะทำให้เห็นกันแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยนะครับนี่ เนี่ยวันนี้นี่คือน้อยนะอันนี้คือน้อยนะผมต้องบอกงี้อันนี้นี่คือน้อยนะครับ นะอันนี้นี่คือน้อยเราไปเดิน เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างนอกแต่ข้างนอกโอ้ย ร้อนมาก นะ ข้างนอกนี่ร้อนมากนะอ่ะผมพามาดูนี่ Stormtrak <coughs> นะครับ คือรถต้องบอกว่าที่โชว์รูมของหมูอ้วนเนี่ยนะครับ ดูกันเป็นวันต่อวันได้เลยนะ เออ ถ้าใครติดตามนะครับ ใครอยากติดตามหมูอ้วน บ่อยๆหน่อยนะครับ เฮ้ย <coughs> หมูอ้วนอัปเดตให้พี่บ่อยๆหน่อย พี่อยากเห็นนะครับนะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะลงไว้เป็น story ของหมูอ้วนแล้วกันนะ อัปเดตให้เห็นกันรถของเพื่อนๆ รถของพี่ๆที่ เอามาแต่งแล้วยังไม่เสร็จใกล้เสร็จแล้วอะไรเงี้ย เอามาเป็นความทรงจำเก็บกันไว้นะฮะนะอ่ะ เริ่มกันที่ Stormtrak ครับ นี่ ต่อมาคือ Stormtrak ใส่ล้อใส่ยาง ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ใส่กันชนแล้วใส่บันไดแล้วนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมใส่ตัว roll bar นะมานะครับ นี่นี่นี่เอาคันที่แต่งเสร็จดีกว่า นะครับ นี่คันนี้แต่งเสร็จละ นะ เห็นไหมกันชนล้อยาง roll bar นะครับ นี่สปอร์ตสปอร์ตนะ ขอมา ลมๆหน่อยเนี่ยนะครับ นี่ก็ พามาดูเนี่ยแหละนะ อยากพามาเดินดูพามาให้เห็นกันนะครับว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่จุใจว่าเฮ้ยเห็นคลิปสั้นๆ เห็นคลิป พี่ๆน้องๆเห็นคลิปกันแล้วแบบ เฮ้ยอยากเห็นคลิปเยอะกว่านี้อยากเห็นคลิปบรรยากาศในโรงแต่งบางทีเห็นแต่รูปนะ เห็นแต่รูปมันก็ไม่จุใจนะเห็นเป็นภาพดีกว่าเห็นเป็นภาพขยับตัวดีกว่านะ นะม้วนก็เลยพามาทำมาเดินเล่นนะครับนะ พามาเดินแล้วจะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ อยากทำแบบนี้บ่อยๆด้วยนะอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันจริงๆนะครับว่า หนึ่งวันเนี่ยนะครับนะ เซลล์ขายรถเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยเซลล์ขายรถเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับเนี่ยคือบรรยากาศใน ที่เราจะต้องเดินหารถนะเวลารถมาลงเนี่ยนะครับรถมาลงเราก็จะต้องเดินมาหารถตัวเองนะครับรถของตัวเองที่ เขาเรียกว่าจองกันไว้บุ๊กกันไว้นะครับนะผลอนุมัติออกมา จองกันไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาเดินหารถนะครับ เพราะว่าสต็อกเนี่ยเขาจะจ่ายเขาจะเอาเลขวินเนี่ยจ่ายเลขวินมาให้เรานะครับนะ เลขวินตัวรถคืออะไรนะครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลขวินตัวรถคือตรงนี้ นะ นี่ เลขวินตัวรถที่เราเรียกกันเลขวินเลขวินเนี่ยนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือเลขวิน นี่อันนี้คือเลขวินตัวรถนะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นเลขประจำตัวรถนะครับแล้วก็มีเลขแชสซีอีกนะนี่คือบรรยากาศที่ ม้วนทำแบบนี้ทุกวันนะครับนะอ่ะใครชอบแนวนี้ใครอยากเห็นคลิปแบบนี้นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะว่าเฮ้ยวันนี้อยากพาไปเดิน พาไปเดินดูหน่อยว่า รถเนี่ยนะ ของเรานะฮะนะ แต่งยังไงเริ่มกันยังไงนะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะอ่ะทิ้งท้ายไว้กับนี่ครับ เดี๋ยวจะมี มารับรถแล้วก็ สไลด์ไป ติดตั้ง อุปกรณ์นะครับนี่คันนี้เลยนี่ นะครับนี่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  นะครับนี่เราก็จะมี เอเวอเรสต์นะครับนะค่า เอเวอเรสต์ที่ทำโช้คช่วงล่างชุดแต่งชุดแต่งเนี่ย ชุดแต่งหมายถึงชุดแต่งช่วงล่างนะพวกปีกนกโช้ค ลูกหมาก เบรกนะก็ จะให้รถมาสไลด์รับไปแบบนี้นะครับนะอ่ะก็เป็นการ service ของซัพพลายเออร์ที่ทางหมูอ้วนหากันมานะครับนะฝากไว้ด้วยถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับนะหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับบ๊ายบายปูนปูน อ่ะนั่ง นั่งพักมา พักหนึ่งแล้วฮะโหไม่ไหวร้อนร้อนจัด นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูรถนะฮะนะจากต้นคลิปนะจากต้นคลิปที่พาไปเดินดูโรงแต่งแล้วนะครับนะเรามาดูรถที่ แต่งเสร็จแล้วนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเตรียมส่งมอบละนะรถที่เตรียมส่งมอบละนะฮะหมูอ้วนจะพามาดูนะครับเป็นรถของพี่อ้อกับพี่บันนะครับนะต้องบอกว่าคันนี้ หมูอ้วนตามมา ติดตามมาสองเดือนนะครับนะติดตามมาสองเดือนแล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่า หล่อสมใจจริงๆนะหล่อสมใจจริงๆนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจพี่ๆไหมแต่เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูครับไปะลุย นี่ฮะรถ พี่อ้อกับ พี่บันนะครับนะ กับสี่ประตูสุดหล่อคันนี้ฮะนี่ โอ้โหเป็นไง อยู่ด้านหลังของเรานะครับนะ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองนะเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูนะครับจะพาไปดู detail หรือไปดูชุดแต่งนั่นแหละไปดูชุดแต่งแต่ละจุดนะครับว่าเอ้ย ชุดแต่งแบบนี้ มันเป็นยังไงมันหล่อยังไงมันสวยตรงไหนไปดูครับไม่รอช้าแล้วนะ เข้ามาก็ ฝากพี่ๆนะครับนะเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้หน่อยให้หมูอ้วนหน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับนะกดไลค์กดคอมเมนต์อยากดูรุ่นไหนอยากดู แต่งแนวไหนนะครับนะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆครับพิมพ์ได้เลยนะ รบกวนพิมพ์ได้เลยนะฮะนะหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับนะ จะไม่พลาดทุกๆการแต่งปะ มาครับเริ่มกันที่ ด้านหน้าเลยนะครับนะต้องบอกว่าคันนี้เป็น Wildtrak นะครับนะเป็น Wildtrak ขับสองนะครับ ถามว่าเฮ้ย Wildtrak ขับสองเนี่ย นะอะไรที่แตกต่างอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรที่ ทำให้ดูรู้ว่าเป็น Wildtrak นะครับนะสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่หมูอ้วนจะบอกนะฮะนะว่าเอ้ยพี่ๆครับเพื่อนๆครับน้องๆครับ Wildtrak ขับสองเนี่ยหนึ่งเนี่ยฮะเพื่อนๆสังเกตนะครับนะผมจะให้สังเกตที่ ราวหลังคาครับ นี่ นะ ราวหลังคา roll bar นะครับ อันนี้เรียกว่า roll bar นะ ตัวนี้เรียกว่า roll bar นะครับนะ อันนี้คือ roll bar นะครับ เนี่ยจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับนะ แล้วพอมาถึงด้านหลังนะครับนะ ไฟท้าย ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ครับ นี่ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะ รูปตัว C ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าด้านหน้าจะเป็นไฟ Daylight รูปตัว C นะครับนะ ต้องบอกว่า Wildtrak ขับสองนะครับนะ ราคาปัจจุบันนี้นะครับนะ อัปเดตเดือนห้า ปีหกแปดนะครับนะ Wildtrak ขับสองจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับนะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่กำลังเล็งไว้อยู่นะครับ ว่าเฮ้ยเออมัน มันหล่อนะ มันเข้าท่านะ มัน คือต้องบอกว่าเป็นกลุ่มรถ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มรถครอบครัวนะ เออ เป็นกลุ่มรถครอบครัวนะครับนะ เป็นกระบะครอบครัวนะครับนะ เออ นะ อ่ะ ใส่ชุดแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ สำหรับรถของพี่บันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของชุดหน้าที่เป็นหน้า Raptor นะครับ จะมีกระจังหน้าตรงนี้นะ แล้วก็กันชนด้านล่างนี้นะครับนะ เนี่ย อันนี้คือหน้า Raptor รวมไปถึงคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อสี่ล้อนะ นี่คือเซต Raptor เลยนะครับนะ นี่คือเซต Raptor แล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ ถอดของเดิมนะ ถอดของเดิมนะครับ ถอดของเดิมออกนะ จะ turn ก็ได้ หรือพี่ๆจะเก็บกลับไปก็ได้นะครับนะ อะคริลิกคำว่า Ranger ครับ เพิ่มมิติให้กับฝากระโปรงตัวรถที่ ลวดลายทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนะ หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ครอบไฟหน้านะ รวมไปถึงนี่ฮะ เห็นไหมระบบไฟหน้านะครับนะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับนะ แต่ถ้าเป็น รุ่นท็อป นะครับ หรือเป็นรุ่นขับสี่นะฮะนะ จะได้เป็นไฟ bi-matrix แบบนี้ อ่า ไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตามหมูอ้วนต้องรู้ตรงนี้นะครับนะ จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือด้านหน้า มาดูด้านข้างครับ นะ ด้านข้างมีอะไรบ้าง อ่า มีกระจก มีแก้มข้างนะครับนะ แล้วก็ อ่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับนะ ด้านข้างเนี่ย รถของพี่อ้อพี่บันนะครับนะ ก็ใส่ แม็กนะครับ Infinity เนาะ เป็นสีดำ Glossy Black นะครับ ก็จะเป็นดำเงานี่แหละ อ่ะ เรียกง่ายๆเลยภาษา บ้านๆเลยก็คือเป็นสีดำเงานะครับนะ แล้วเลือกใช้ยางฮะ ผมบอกอย่างนี้นะ เลือกใช้ยางเนี่ย ใส่เป็นยาง Toyo Open Country นะครับ เป็นยาง อาร์ ที นะครับ เป็นยางกึ่ง Rough Terrain นะครับ เป็นยางที่วิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทางเรียบหรือทางลูกรังนะครับนะ อ่า นี่แหละ ดอกยางเนี่ยเขาจะห่างๆแบบนี้นะครับ จะ ดอกบ้างลึกๆนะครับ นี่คือยาง อาร์ ที แล้วจะมียางอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยาง เอ็ม ที เป็นยาง mud terrain นะครับนะ อันนั้นจะอยู่ในกลุ่มรถออฟโรดเลยนะครับ นี่คือยาง อาร์ ที เนาะ ต่อมาช่วงล่างนะครับ แล้วก็ <coughs> ความสูงของตัวรถเนี่ย ปีกนกนะครับใส่เป็นปีกนกของออปชั่นนะเนี่ยสีแดงๆแบบนี้นะครับนะคือ เขาเรียกว่าเป็นปีกนกแต่งนะครับนะมันจะกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าของเดิมนะครับนะใหญ่กว่าของเดิมเพื่ออะไรรักษาหน้ายางนะครับปีกนกนะรักษาหน้ายางให้หน้ายางเนี่ยที่มันเป็นหน้ายางเรียบๆแบบนี้วิ่งวิ่งให้มันเสมอกันทั้งด้านในและด้านนอกนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถเนี่ยยกสูงขึ้นมานะครับนะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าเราใส่ล้อเดิมแล้วเปลี่ยนปีกนกได้ไหมได้นะครับแต่ต้องเป็น ไซส์ ใกล้เคียงเดิมนะครับหรือไซส์ที่สามารถปรับได้นะฮะจะได้ทำให้ ไม่ทำให้ตัวหน้ายางเนี่ยเสียองศานะครับนะอ่ะด้านหน้าครับเบรกสอง pot นะฮะของเดิมนะนี่เบรกเดิมของตัวรุ่น Wildtrak เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ พี่บันกับพี่อ้อบอกว่า พี่อยากได้กล้องสามร้อยหกสิบองศานี่ฮะ ติดตั้งเพิ่มได้นะเนี่ย นะครับเนี่ยหน้าตากล้องจะเป็นแบบนี้นะครับติดตั้งเพิ่มได้นะครับนะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับนะ อันนี้หมูอ้วนต้องบอกว่าจะไม่ได้พาเข้าไปดูภายในนะเพราะอะไรเพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดมาผมเอามาจอดตากแดดไว้แล้วถ้าเกิดว่าหมูอ้วนเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับนะมันเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับก็เลย เอามาจอดตากแดดไว้แล้วเอากุญแจเนี่ยไปฝากไว้ที่สต็อกนะครับนะก็คือ ที่หัวหน้านะครับนะเวลาจะเอารถไปล้างหรือจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเบิกกับเขานะครับอ่ะ ในส่วนของมือเปิดเนี่ย keyless entry นะครับเห็นตุ่มๆตรงนี้เนาะเนี่ยเราแตะเพื่อปลดล็อกนะครับแล้วก็สอดมือเพื่อเปิดนะต้องทำแบบ ต้องทำแบบนี้นะแตะนะครับแตะเพื่อล็อก แล้วก็สอดมืออย่างนี้เพื่อเปิดแต่ถ้าเพื่อนๆไปกดอย่างนี้นะครับพี่ๆน้องๆไปกดแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำนะมันจะเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันปลดล็อกเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันปลดล็อกเดี๋ยวมันจะหลวนนะครับนะอ่ะอันนี้แจ้งไว้เป็นทริคเล็กๆนะครับบันไดข้างเดิมนะครับนะบันไดข้างเดิมนี่เป็นไงหล่อๆเสมอใกล้เคียงตัวรถนะฮะนะ ผมบอกเลยแล้ว ในรถฟอร์ดเนี่ยเพื่อนๆเห็นประตูเนี่ยเห็นไหม เห็นรอยเว้านี่ไหมนะครับเห็นลายเห็นลายของตัวรถตรงนี้ไหมที่เว้าเนี่ยนั่นนะครับมันจะมีคานเหล็กค้ำอยู่ผมบอกเลยนี่คือความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ พี ดี ไอ คืออะไรนี่ฮะคิ้วกันสาดนะครับนะขูดเลขเครื่องเลขถังเติมน้ำยาเช็ดกระจกนะครับนี่คือการ พี ดี ไอ ตรวจเช็ครถเบื้องต้นนะครับนะนั่นคือการ พี ดี ไอ ฮะนะที่หมูอ้วนจะพูดบ่อยๆว่าเอ้ยรถต้อง พี ดี ไอ นะครับนะนั่นแหละนะครับ <coughs> สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยก็เลือกได้ สติกเกอร์เนี่ยคันนี้พี่ออนเลือก พี่บันเลือกเป็น Ranger แบบนี้นะเลือกเป็น Ranger แบบนี้นะครับทำไมถึงเลือกเป็น Ranger แบบนี้คือลายสติกเกอร์เนี่ยผมบอกเลยว่า มีประมาณสามสิบแบบอะ มีมาสามสิบแบบแล้วสามารถเลือกเองได้ พอเลือกเองได้คราวนี้เลือกไม่ถูกเลยนะครับ ก็เลยมาจบเป็นลายนี้ครับ Ranger ข่วนแบบนี้ก็มีความหมายมีเอกลักษณ์ดีนะ มีเอกลักษณ์ดีนะ ดุดันดีนะครับนะ ด้านหลังครับมาถึงในส่วนของด้านหลังอ่ะด้านหลังเนี่ยผมไม่ present ไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ย เพื่อนๆนะเห็นไหมว่า ตัวฝาท้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นอะคริลิกจมใช่ไหมมันเป็นตัวหนังสือจมแบบนี้ เนี่ยมันเป็นตัวหนังสือจมแบบนี้นะ พอเป็นตัวหนังสือจมแบบนี้นะครับ มันบางทีลูกค้าไม่ค่อยชอบเนี่ยก็เลยไปแปะให้มันดูมีมิติ อารมณ์มันเหมือนสามมิตินะครับ นี่คือแปะอะคริลิกเข้าไปนะ เห็นไหม แปะอะคริลิกเข้าไปแล้วเนี่ยดูความนูน มันจะนูนออกมาเหมือนเน้นคำอะครับนะ มันจะเน้นคำออกมา แล้วก็ด้านหลังในโลโก้มันจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา เอ้ยเป็นกล้องถอยนะครับนะ แต่ตอนนี้ เชื่อมให้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะครับนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ ฝาท้ายนะครับ liner นะ มีช่องชาร์จไฟนะอ่ามี power outlet ให้ด้านหลังนะครับ เนี่ยก็สะดวกสบายเวลาจะไปตั้งแคมป์เข้าป่านะครับนะ ส่วน liner ของ Wildtrak นะครับนะ นี่มันจะเป็นร่องแบบนี้ เออ อ่ะ นี่ปิดแรงๆนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังครบนะครับนะหน้าสี่หลังสี่ก็ปลอดภัยนะครอบไฟท้ายนะครับ นี่ นี่คือด้านนอกนะของตัวรถนะครับนะก็ แจ๋วแจ๋วผมบอกเลยนะ แต่งออกมาได้หล่อมากๆนะฮะนะอ๋อขออภัยครับด้านหน้าเซ็นเซอร์ในรุ่น Wildtrak จะไม่มีนะ จะเป็นระบบถอยอย่างเดียวนะครับนะเซ็นเซอร์ถอยกล้องมองหลังนะครับนะแต่แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วสำหรับกระบะเนาะกระบะเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าขาดกล้อง มองหลังหรือเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยนะครับนะขับยากมากนะ ก็เตรียมส่งมอบนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะของพี่ อ้อกับพี่บออ่าพี่บันนะครับนะ เสร็จแล้วนะอ่ะฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ วันนี้บ๊ายบายปูนปูน